อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Business First นะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งนะครับถ้าพูดชื่อแล้วเนี่ยไม่ต้องพูดแล้วเห็นข้างหลังแล้วโรงแรมอันมีรอสครับตั้งอยู่บริเวณถนนรามคำแหงต้นต้นรามคำแหงเลยนะครับตรงข้ามกับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยรามคำแหงซอยห้าครับโรงแรมนี้เนี่ยเป็นโรงแรมฮาลาลระดับสี่ดาว สี่จุดห้า ดาวนะครับซึ่งเป็นโรงแรมที่มีห้องพักจำนวนมากแล้วก็ถือว่าเป็นโรงแรมมุสลิมที่น่าสนใจโรงแรมอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับผู้บริหารของโรงแรมรุ่นที่สองครับคุณฮุเซน รายละเอียดของการจัดการโรงแรมวิกฤตช่วงโควิดคอนเซ็ปต์ของการทำโรงแรมของเขาเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างตามผมมาเลยครับเข้าไปในโรงแรมกันเลย ครับคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมานั่งอยู่ในโรงแรมอันมิรอสนะครับแล้วจะมาคุยกับผู้บริหารของโรงแรมตอนนี้นะครับสลามอะลัยกุมครับ
อิสลามครับ
แนะนำตัวนิดนึงฮะ
ครับผมชื่อฮูเซนมูลซับนะครับก็ตอนนี้ก็เป็น
ครับผม
generation ที่สอง
อืม
ของของของผู้บริหารของอัลอัลมิรอส Hotel Bangkok นะครับ
ครับถ้าพูดถึงโรงแรมอันมิรอสเนี่ยคนทั่วไปจะได้ยินว่าเป็นโรงแรมมุสลิมแต่คอนเซปต์จริงๆของความต้องการของผู้บริหารเนี่ยต้องการให้มิรอสเป็นภาพแบบไหนกับคนดูฮะ
จริงๆความเป็นฮาลาลก็ก็ใช่ครับ แล้วก็อยากเป็นฮาลาล friendly
อืม
ซึ่งก็ก็ก็ต้อนรับทุกศาสนิกนะครับ แต่ว่า
อืม
เราจะมีวัฒนธรรมที่เราเป็นความเป็นมุสลิมเข้ามาแทรกในการการบริหารครับแล้วก็เรื่องของการบริการด้วยครับ
อืม อืมคนเข้ามาในโรงแรมเนี่ย first impression ของเขาเลยเนี่ยก็จะเห็น สถาปัตยกรรมที่ทางโรงแรมได้ทำ
ครับ
อันนี้ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
ใช่ครับ
อืม
คุณพ่อเนี่ยเขาชอบ
อืม
คือชอบดูแนวอาหรับแล้วก็ชอบฟังเพลงอาหรับ
อืม
ด้วยแล้วก็มันก็ซึมซับมาแล้วด้วยความที่เขา เขามีความดีไซน์ ที่ชอบวัฒนธรรมอาหรับด้วยแล้วก็
ครับ
เหมือนเขา ได้รู้จักกับสถาปนิกคนหนึ่ง
ครับผม
ซึ่งเขาก็เก่งในด้านของการดีไซน์ความเป็น architecture ในทาง Middle East อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็เลยเรียกมา
เอา เขาเรียกว่าสถาปัตยกรรมแบบนั้นมาใส่ในโรงแรม
ใช่ครับ
จึงทำให้ feeling ของโรงแรมเนี่ยเวลาคนเข้ามาเนี่ย
ดูอาหรับมากขึ้น
รู้สึกดูว่าอาหรับแล้วก็บรรยากาศของโรงแรมก็จะดู warming อบอุ่นอบอุ่นหน่อยเข้ามาที่มาที่ไปของโรงแรมอัลมิรอสเล่าให้เราฟังได้ไหมครับทันไหมฮะว่าก่อนจะตั้งมามันเป็นยังไงทำไมถึงกลายมาเป็นโรงแรมที่ใหญ่ระดับระดับประเทศขนาดนี้
ใช่ครับ อืมทันครับ เพราะว่าตอนนั้นคุณพ่อ ตอนแรกที่อื่นตรงเนี้ยเป็นที่ว่างฮะ
อ่ะ
แล้วตอนแรกเอ่อทางครอบครัวได้ทำเกี่ยวกับสนามเทนนิสเป็น academy สอนกีฬาอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม อืม
ก็เลยอยากจะขยายมาเป็น
ครับ
sport complex
อืม
ก็มีสระว่ายน้ำมีแบดมินตันมีฟิตเนสอะไรครบวงจรครับ
ครับ ครับ
ทีนี้คิดไปคิดมาก็หนึ่งก็ด้วยมันมันไม่ผ่านกฎหมายในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะไรสักอย่าง
อืม
ก็เลยคิดกันเองว่า คิดกับพี่น้องเขาอะนะครับว่า
ครับครับ
เราจะทำอะไรกันดี
อืม
ทีนี้ก็คิดไปคิดมา เรายังไม่เคยมีโรงแรมที่เป็นฮาลาลในประเทศไทย
อืม อืมอืม
คอนเซปต์นี้ก็ขึ้นมาก็ไปปรึกษาทางด้านดรอิมรอน
ครับ
เขาก็บอกว่าเป็นไปได้
อืม
ตั้งแต่นั้นมาก็
เริ่มโครงการ
ดำเนินการใช่ครับ
คนมาคุมงานคือคุณแม่
ทั้งคุณแม่คุณพ่อแล้วก็ที่ปรึกษาอะไรก็อีกเยอะครับ
คุณพ่อ ซึ่งใช้งบประมาณเยอะมากนะการทำโรงแรมโรงแรมหนึ่ง
ใช่ครับ แต่ดีที่ที่ดินตรงนี้เป็นของเราเองก็เลยไม่ต้องเสียเยอะมาก
อ๋อค่ะมูลค่าของที่ดินเราไม่ต้องไปเติมตรงนั้นแค่ทำพวกโครงสร้างโรงแรมแล้วระบบกว่าจะมาเป็นโรงแรมที่เป็นมาตรฐานเนี่ยมันยากไหมครับอันนี้จบการโรงแรมมาด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่ครับ จบการโรงแรมครับ
การจะเป็นโรงแรมที่เป็นมาตรฐานเนี่ยในมุมของอันมิรอสเป็นยังไงฮะ
การที่จะเป็นโรงแรมมาตรฐาน คือมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ โรงแรมมันจะมีโรงแรม chain และโรงแรม
ครับ
independent ซึ่งการที่จะเป็น
ครับ
independent เนี่ย ต้องใช้ที่ปรึกษาเยอะมาก ถ้าสมมติเอ่อเจ้าของกิจการเนี่ยไม่เคยเปิดโรงแรมมาก่อน
ทำโรงแรมมาก่อน Independent คือโรงแรมที่ทำด้วยตัวเอง
ใช่ครับ ที่เริ่มด้วยตัวเอง
ส่วนโรงแรมเชนเนี่ยก็คืออย่างเช่น Oriental Shangri-La
ใช่ครับ
ที่เขามี
อย่าง Marriott อย่าง
อ่า Marriott
Sheraton อะไรเงี้ย
อ่าครับ
อันนั้นคือเรามีแล้วเราจ้างเขามาบริหาร
ทีม
เขาก็เขาเป็น expertise ด้านนี้อยู่แล้วเขาก็เขามีประสบการณ์อยู่แล้วเขาสบายเขา
ครับ
แต่ว่า
อืมอืม
ในส่วนที่เราจะต้องทำเอง ทุกอย่างอาจจะต้องล้มลุกคลุกคลานในช่วงแรกๆ
อืม
แต่ก็ยังดีที่ยังมีฝ่าย support ที่ดีเรื่องของที่ปรึกษาเรื่องของ
ครับ
เพราะว่าผมก็ปรึกษาทางอาจารย์ที่ผมเคยจบมาอะไรเงี้ยก็
อืมอืม
ก็ตบๆให้มันเข้าที่เข้าทาง
อาจารย์เขาตกใจไหมฮะนักเรียนของเขาลูกศิษย์ของเขาที่เรียนโรงเรียนเรียนการโรงแรมจะไปทำโรงแรมของตัวเอง
ก็ตกใจ
อาจารย์ว่าไงบ้าง
อาจารย์ก็บอกว่าขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เพราะว่าตอนแรกเขาคงคิดว่าแบบเป็น ยี่สิบ ห้อง สามสิบห้องอะไรแบบเล็กๆ
อ๋อ อืมอืม
เป็น boutique boutique อะไรเงี้ยครับ
ครับ
เรียนยังไม่จบดี ก็จะมีจะมีวิชาวิชาหนึ่งชื่อว่า Hotel Management เนี่ยแหละครับ
อ่าครับ
เขาจะถามเกี่ยวกับ Case Study นู่นนี่นั่น
อืม
ทุกคน
ฮะ
แต่ส่วนมากก็จะมาลงที่ผมเพราะว่าตอนนั้นโรงแรมเปิดประมาณสองปี
สองปีคุณยังเรียนอยู่ในวิชา
อาจารย์ ใช่ครับ ใช่
Hotel Management
ใช่ครับ
Case Study คือของคุณเอง
เขาก็จะโยนมาถ้าสมมุติเอ่อลูกค้ามาอย่างนี้จะทำยังไงถ้าสมมติอันนี้จะเป็นซึ่งเราเห็นภาพมาสองปีแล้ว
คือผ่านมาแล้ว
คือผ่านมาแล้วเขาก็จะยิงมาว่าที่โรงแรมเคยเจอไหม
อ่า
เออก็เป็นเราที่ตอบได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแสดงว่าการการเรียนรู้พร้อมกับการปฏิบัติงานจริงเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วขึ้นและมีทางลัด
ช่วยได้ดีครับ
และที่สำคัญก็เลยมีที่ปรึกษาของเราก็คืออาจารย์
ใช่ ครับ
เปิดเปิดโรงแรมวันแรกจำได้ไหมเป็นยังไงฮะ
เปิดโรงแรมวันแรกจำได้ครับมีกรุ๊ปแต่เป็นกรุ๊ปจีน
กรุ๊ปจีน
เข้าเลย
เข้ามา
เพราะว่าเราดีลไว้ตั้งแต่
อ๋อ
แต่แรกอยู่แล้วว่าเออเราจะเปิดวันนี้ใช่ครับ
ว่าเราจะ launch เปิดวันนี้ opening วันนี้
แต่ตอนนั้นยังเป็น soft opening อยู่
ครับ
grand opening จะถัดมาประมาณปีหนึ่งสองปี
อืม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 
ที่ทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง
ครับความฝันตอนแรกพอคุณพ่อกับคุณแม่บอกว่าเฮ้ยลูกเราจะเปิดโรงแรมแล้วนะชื่อโรงแรมนั้นโรงแรมนี้เนี่ยเรามีอะไรอยู่ในหัว
เอาจริงๆ
ผมจะเหนื่อยใช่ไหมแม่
เอาจริงๆผมยังไม่รู้เลยเพราะว่าจบม หกมาผมอยากเรียนนิเทศมกรุงเทพเหมือนเป็นเทรนด์นะตอนนั้นว่า
อ๋อ เทรนด์ใช่ครับ
อยากไปอยากไปไกลๆบ้าน
นิเทศอยู่แล้วใช่
อยากนอนหออยากอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เขาบอกไม่ได้ไปเรียนดุสิตดุสิตดุสิตธานีครับใช่ครับ
ดุสิตธานีศรีนครินทร์อืม
เรียนอะไรอ่ะ
อืมอืม
การโรงแรม
อืม
ทำไมต้องเรียนอ่ะ
อืม
เออไปเรียนเถอะจะรู้
ไม่บอกด้วยนะ
ไม่บอก
อ่า
อีกพออีกปีหนึ่งถัดมาก็เริ่มเขียนโครงการเราก็ไปเห็นเล่มละ
อ่า
โรงแรมก็เลยประติดประต่อว่า
ฮะ
อ๋อ
เขาส่งเราไปเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่ง
จิ๊กซอว์แน่นอน
อืมแล้วตอนนี้กลับมาเรามาทำเป็นรุ่นที่สองหลังจากที่คุณพ่อทำมาแล้ว
ครับ
กี่ปีฮะ
จริงๆผมทำตอนแรกหกเดือน
อืม
แล้วก็มีโอกาสได้ไปเรียนต่อโทที่ประเทศอังกฤษ
ครับ
อยู่ประมาณสองปี
ครับ
แล้วก็เพิ่งกลับมาตอนต้นปีเนี้ยครับแล้วก็เข้ามาเต็มตัวแล้วตอนนี้
อืม ต้นปีนี้ก็คือช่วงโควิดปลายๆ
ประมาณแปดเดือนเก้าเดือนครับ
ก็ต้องมาทำหน้าที่ในการบริหารจัดการโรงแรมจุดเด่นของโรงแรมมิรอสมีอะไรบ้างฮะ
ครับ จุดเด่นก็จะมีเรื่องของการบริการนะครับเรื่อง
อืม
อาหาร
ครับ
เรื่องเอ่อวัฒนธรรมที่เราวัฒนธรรมฮาลาลที่เรามีให้กับลูกค้านะครับ
อืม
อย่างเช่นเนี่ยสระว่ายน้ำเราก็จะมีแบ่งเวลาว่าผู้หญิงเวลาไหน
ครับ อ๋อ
ครอบครัวเวลาไหน
อืม
แล้วก็เรื่องอาหารเราก็มีครัวมีพ่อครัวที่เป็นทางด้านของอาหรับแล้วก็อินเดียผสมด้วย
อืม คือทั้ง Middle East
ครับ
cook เชฟใช่ไหมฮะแล้วก็อินเดีย
ครับ ครับแล้วก็มีอินเตอร์ปกตินะครับ
อืม อ๋ออันนี้ปกติทุกโรงแรมอยู่แล้วเราถือว่าเป็นโรงแรมระดับกี่ดาวนะ
ใช่ครับ สี่จุดห้า ครับ <tsk>
เขาวัดกันยังไงครับ
จริงๆมันจะวัดที่ <clears throat> จำนวนห้องด้วยแล้วก็ Facility หลาย ๆอย่างครับอย่างเช่น
อืมอืม
ถ้า ห้า ดาวก็จะมีสปา
ครับ
ซึ่งของเราก็ไม่มี
ไม่ได้มีอืม
เพราะว่าบางทีมันจัดการยากกับการใช่ครับกับความเป็นฮาลาล
ข้อจำกัด อืมอืม อืมอืม
แล้วก็จะมี Executive Floor
ครับ
ที่มันจะมี Lounge หรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้มี
อืม อืมอันนี้เป็น สี่จุดห้า ดาว
ใช่ครับ
ถือเป็นโรงแรมเดียวในประเทศไทยไหมที่เป็นโรงแรมฮาลาล สี่จุดห้า ดาว
ใช่ครับ
อืมกี่ปีแล้วครับอันมิรอส
ตรงนี้ประมาณ เจ็ด ปีแล้วครับ
ห้องพักของเรามีระดับห้อง standard
ตอนนี้เรามีเขาเรียกว่า Superior ที่ต่ำสุดนะครับ
Superior ครับ
ก็จะเป็น Superior Superior City View แล้วก็ Deluxe แล้วก็ Suite
อืม อืม อืมครับราคาฮะ
ราคาก็ราคา Superior ตอนนี้ถ้ารวมอาหารเช้าก็จะประมาณ พันแปดร้อยถึงสองพัน ครับ
ครับ
ขึ้นอยู่กับ season
อืมอืม
แล้ว City View ก็จะอยู่ สองพันสองร้อย
ครับผม
Deluxe จะอยู่ สองพันห้าร้อย ครับ
อืม
<coughs> ส่วนสวีทจะมีแค่ สี่ ห้องในโรงแรม
ครับ
ตอนนี้ rate ก็จะอยู่ แปดพัน บาท
อืมครับ
แต่ว่าแขกก็เข้ามาเยอะเหมือนกันครับ
อ๋อแขกก็เลือกห้องสวีทเหมือนกันแสดงว่ากำลังจ่ายของลูกค้าเนี่ยผมจริงๆ
สวีท ใช่ครับ มี
แปดพัน มันไม่ถือว่าเป็นราคาที่สูงมากนะครับ
ใช่ใช่ไหมฮะ
ก็สามารถได้
คือแต่ก่อนก่อนโควิดจะขายประมาณ หมื่นสอง หมื่นห้า ก็ยังมีคนใช้
อ๋อ อืมครับอีกอันหนึ่งฮะร้านอาหารหรือว่าห้องอาหารที่โรงแรมเนี่ยก็เป็นถึงถือว่าเป็นห้องอาหารที่ขึ้นชื่อพอสมควร
ครับ
ใครๆก็มาทานอาหารกันบ่อย
ครับ
จุดเด่นของเราเคล็ดลับมันคืออะไรฮะ
คือแต่ก่อนเราเน้นบุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ต์ที่เป็นฮาลาลที่เป็นอินเตอร์ที่เป็นซีฟู้ดก็ยังมีไม่มากเท่าไหร่นะครับ
ครับครับ
ก็แต่ก่อนการการตลาดเราก็ก็จัดถือว่าใส่ใส่ใส่เต็มเหมือนกัน
อืมอืม
มีรีวิวมีของเพจของเพจดังๆ
แผนดังๆ
ใช่ครับ
อืมอืม
ของต่างศาสนิกด้วย เพราะว่าเราต้องการที่จะแบบ
ครับ นอนมุสลิมก็มาทานได้อืมอืมอืม
นอนมุสลิมด้วยใช่ครับ แล้วก็หนึ่งเรื่องซีฟู้ดที่เราก็จัดเต็มไม่อั้นนะครับแล้วก็มี
ครับ
station ที่เป็นพาสต้า
อืม
แล้วก็ station ของอาหารอาหรับด้วย
อืมครับเราผ่านช่วงวิกฤตโควิดมา
ครับ
อ่าอยากจะถามว่าในตอนที่โควิดเกิดเกิดสถานการณ์ที่มันไม่ดีขึ้นมาเนี่ยธุรกิจโรงแรมมีผลกระทบแน่นอนตอนนั้นเราทำยังไงแล้วเราแก้ยังไงจนกลับมาปัจจุบันมาเปิดได้
ก็ตอนนั้นโควิดเข้ามาเนี่ย เราก็มีการคุยกับพนักงานแล้วว่าเราจะเราจะผ่อนกันยังไง เราจะ คือเราก็ไม่อยากให้ทุกคนหายไป แต่ว่า
ครับ
ด้วยสถานการณ์มันก็บีบบังคับ เราก็มีการตกลงว่า เออ เราจ่ายแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราจ่ายเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะ
อืม
ทุกคนก็ยอมรับได้ ส่วนบางคนที่ยอมรับไม่ได้ก็อาจจะไปหาอะไรทำเป็นอาชีพเสริมไปอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนพอเปิดมาได้สักพักก็เปลี่ยนโรงแรมเป็น Hospital
อืม
ก็ร่วมมือกับภาครัฐด้วย แล้วก็โรงพยาบาลพระรามเก้าด้วย
อืม อืม
โรงพยาบาล พี เอ็ม จี ด้วย
ครับ
หลังจากนั้นต่อมาก็เปิดเป็น Taste and Go
อืม
พอ Taste and Go จบก็เปิดเป็นปกตินะครับ ก็ถือว่า
อืม
Hospital ก็ช่วยให้เรารอดมาได้ในประมาณหนึ่งแต่ก็ยังเจ็บอยู่นิดนึง
อืม อืม อ๋อ <laughs> ตอนนี้ถือว่านักท่องเที่ยวเริ่มมาเพิ่มขึ้นไหมฮะ
ครับ เพิ่มขึ้นฮะ
ช่วงนี้
เห็นได้ชัดเลยก็คือฝั่งของซาอุดี
อืม
เพราะว่าเนื่องจากที่เขาเปิด flight บิน
ความสัมพันธ์อืม
บิน direct เข้ามาก็
อืม
ถือว่าดีกว่าสมัยก่อนโควิดนะครับ
ครับอ๋อกลายเป็นว่ากลายเป็นว่าเรื่องดีเลยเทคนิคในการบริหารจัดการระหว่างเรากับพนักงานดูแลเขายังไงแล้วเราควรทำตัวยังไงในฐานะที่เป็นผู้บริหาร
ครับ ผมจริง ๆ แล้วผมเป็นคนขี้เล่น
เป็นคนขี้เล่น
เป็นคนขี้เล่น เป็นคนตลกมากบางทีก็
อืม แต่สัมภาษณ์นี่ดูไม่ตลกเลยนะ
เหรอครับ <chuckles> คือบางทีผมก็จะอำเล่นกับเขาแล้วแซวหรือว่า
อ๋อ สร้างความสนิทสนม
ใช่
อืม
ส่วน benefit ที่เขาจะได้เนี่ย คือตั้งแต่รุ่นก่อนๆมันก็อาจจะมีอะไรไม่ลงตัว
อืม
ผมคิดว่าพนักงานที่จะมาทำงานที่มีความสุขนะพี่ อะไรที่แรงจูงใจเขาคือหนึ่ง benefit
อืม
สองความสบายใจที่เขา
อยู่ในที่นี้
อยู่แล้วเหมือนบ้าน
อืมอืม
เราก็พยายามทำให้มันเป็นอย่างนั้นอยู่
อืม
ส่วนผมก็จะเป็นคน approach ทุกคนเลยว่าพี่เป็นไงบ้างเหนื่อยเปล่า
อืมอืมอืม
มีอะไรขาดเหลือหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะดูแลกันอย่างนี้มากเหมือนพี่น้องมากกว่าครับ
ทำไมทำไมเราถึงมีบุคลิกแบบนี้แล้วเข้าใจพนักงานใครเป็นคนให้คำแนะนำเรา
เพราะเราเคยไปเจอ <chuckles> เคยไปทำงานที่อื่น
อ๋อ
เราก็ก็เจออะไรที่มันกดดัน แล้วก็
เราจะไม่อยากเป็นหัวหน้าแบบนั้น
ทำไมต้องทำอย่างนี้อะ
อ่า
เออ แล้วเราพอเราได้มาถึงจุดตรงเนี้ย เราก็เออ รู้แล้วว่า เข้าใจเขาบางมุมนะว่าแบบทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น เพราะว่ามันก็มีความเครียด
ครับ แต่มันก็ยากเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ในระดับหนึ่ง
ถ้าเราจะ friendly และให้เขา
เขาอยู่ในกรอบ
อ่าอยู่ในกรอบแล้ว ตรงเวลาจะมายังไง
นั่นแหละฮะนั่นแหละฮะ มันก็ในตรงเนี้ยความยากแล้วก็เราก็ต้อง
อืมอืม
ดุ ไม่ได้ดุแต่ว่า แนะนำดีกว่า
อืมอืม
เรียกว่าแนะนำปรึกษากันทำไม
อืม ครับ
ทำอย่างนี้ได้ไหมพี่
อืม
ขอขอ
อืม
ขอร้อง <chuckles> ขอร้องเถอะ
<laughs> ขอร้อง ขอร้องเป็นการขอร้องจากจากหัวหน้างานจากผู้บริหารโรงแรมอัลมิรอสถูกก่อตั้งมาด้วยอุดมการณ์อะไร
ขอร้องขอร้อง อุดมการณ์ที่เป็นหนึ่งก็คือ เป็นโรงแรมฮาลาลที่แรกของประเทศไทย อุดมการณ์ที่ อยากสร้างความเปลี่ยนแปลงในวงการมุสลิมไทย
อืม
อยาก อยากให้มุสลิมไทยได้มีที่ดีๆที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง
อืมงานใหญ่ที่สุดที่เราเคยรับ
งานใหญ่จริงๆถ้าจากภาครัฐก็จะเป็นเลี้ยงละศีลอดที่ท่านนายก
สำสำนักนายกรัฐมนตรีมาใช้สถานที่เลยฮะ
ท่านประ ท่านประยุทธ์มามาด้วยท่านประวิตรก็มา
อ๋อ อ๋อ
รองนายกก็มาบ่อย
คือเป็นงานปกติเขาจัดที่ทำเนียบรัฐบาล
ใช่ครับแต่วันนั้นเหมือนจะทางทำเนียบจะไม่พร้อมมั้งครับก็เลยมาจัดที่นี่
แต่มาจัดที่โรงแรม อืม ครับหลังจากนั้นก็มีงานเกี่ยวกับ
มีฮาฟิซกุรอานที่ที่เพิ่งจบไปซึ่งทางอุปทูตของซาอุดีก็ได้มาร่วม
อ่าที่เพิ่งจบไป ครับ
ครับ แล้วก็มีเรื่อยๆครับ มีทางรัฐมนตรีทางผู้ว่าอะไรมา
อื
บ่อยๆครับ
ม อืมการที่เราไปโรงแรมตัวเลือกแรกๆของเขาในระดับ Official เนี่ย
ครับ
มันมีความกดดันกับตัวเราไหมฮะ
กดดันครับ เพราะว่าหนึ่งเลยประสบการณ์ อย่างที่บอกไปก็คือการต้อนรับบางที่บางที่เขามี
อืม
butler
ครับ
บางที่เขามี
บั butler คืออะไรฮะ
butler คือผู้จัดการส่วนตัว
อืม
ของพนักงานโรงแรมที่สามารถที่จะ service เขาแบบ
อืม
private ได้อะไรเงี้ย
อืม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 
รู้ว่าเขาต้องการอะไรที่
ครับ
เขาไม่ต้องเรียกเรียกขอเหมือนแบบรู้ใจกัน
อืม อืมอืม
พอเราไม่มีเนี่ยเราก็ทำการบ้านกันหนัก เราก็ต้องถามเลขาเขาต้องถาม
ประสานงานเยอะ
ประสานงานเยอะกว่าเดิมอะไรเงี้ย
อืมถือว่าให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
ในการ
บริหารจัดการตั้งแต่ที่เราเริ่มทำมา
ขอเป็นประมาณแปดก่อนแล้วกันครับ เพราะว่ามันต้องมีอะไรต้องเรียนรู้อีกเยอะ
อ๋อครับ
ใช่เพราะว่าประสบการณ์ก็ยังน้อยอยู่ครับ
โอเคจริงๆผลิตภัณฑ์ของโรงแรมอันมีรอสหลายอันก็เราหาทานที่อื่นไม่ได้นะอย่างอย่างเช่นอันนี้เขาเรียกอะไรนะฮะ
ครับ อันนี้จะเป็นชุด High Tea ครับที่ทางโรงแรมได้ได้ลองรังสรรค์เพื่อที่จะขายแต่ก่อนน่ะเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เราทำแล้วทีนี้มันก็หายไปแล้วทีนี้เราจะจะขุดมันขึ้นมาขายอีกรอบหนึ่ง
อืม ครับ ไฮทีเนี่ยเท่าที่เคยทานเนี่ยมันน่าจะเป็นพวกมักกะลอง
ใช่ครับ
ของหวานแต่มันนี่ดูมันดูเป็น
ใช่ครับ อันนี้จะเป็น mix มันก็จะมี
อ่าฟิวชั่นอาหารคาวหวาน
ฟิวชั่นใช่ครับจะเป็นมินิเบอร์เกอร์มี
อืม ครับ
ทาร์ตม
แซนด์วิชอืม
ี เอ่อชีสเค้ก
นี่นะฮะอันนี้ทาร์ตนะฮะ
ครับ คล้ายๆจะเป็นคานาเป้ข้างบนครับ
คานาเป้
เป็นกุ้งครับอันนี้
อ๋อนี่คุณผู้ชมแบบนี้เลยนะครับชุดอย่างนี้นี่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ชุดอย่างนี้ไม่ถึงพันครับ
แล้วก็จะมีชาให้หนึ่งกานะครับแล้วก็ทานอันนี้
มีชาให้ด้วย ชาเติมไม่อั้นครับผม
เหมาะกับคนที่มานั่งคุยงาน
คุยงาน
ใช่ไหมฮะแล้วสถานที่ด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็นโต๊ะกินข้าวที่รับรองแบบสบายๆ
ครับ ผมมีแผนว่าอนาคตจะทำเป็น Free Working Space ด้วยซ้ำ
อ๋อคือใครจะเข้ามาทำงาน
ใช่ครับ
ก็สามารถที่จะเข้ามาทำงานได้อย่างน้อยก็มี traffic ของคนใช่ครับโอเคขออนุญาตทานทานเลยได้ไหมฮะ
เพิ่ม traffic ใช่ครับ ได้ครับเชิญครับ
ทีมงานให้ผมทานอันไหนก่อนฮะผมอยากพาคุณผู้ชมแล้วก็เชิญคุณอูเซนในฐานะผู้บริหารพาเราไปดูหน่อย
ครับ
ที่ห้องห้องสวีท
ครับ
ได้ไหมฮะแล้วก็ไลน์อาหาร
ครับ
แล้วก็จุดไหนที่เป็นจุดเด่นของโรงแรมอามิรอสเพื่อพี่น้องทางบ้านเนี่ยจะได้เห็นว่าเออโรงแรมอามิรอสเนี่ยไหนๆคุณอยู่ภาคใต้หรือว่าอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ตามแล้วดูรายการนี้อยู่เนี่ยอยากจะมาใช้บริการนะครับจะได้เห็นภาพจริงๆกันเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปเลยกันแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
โอเค อันนี้เรามาตั้งแต่หน้าโรงแรม
ครับผม
พาเข้าไปข้างในนะฮะ แนะนำนิดนึงฮะ
นี่ก็เป็นทางเข้านะครับ อันนี้จะเป็นชั้นล็อบบี้เรา
ครับผม
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ต้อนรับแขกที่จะมาเช็คอิน
แล้ว อ่า
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้ทำไมเราต้องทำเป็นโครงสร้างอะไรเงี้ย
อันนี้จริงๆก็จะอิงมาจากต้นอินทผลัม
อ๋อ
ครับ จะเป็น จะเป็น symbol ของโรงแรม
อืม เออจริงนะมันเข้ามามันก็รู้สึกเหมือนแบบเป็นมีต้นไม้อะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามา
ใช่ครับให้มีตัวหลักในล็อบบี้ก็เลย
อืม ใช่ แลนด์มาร์กอันนี้เป็นแลนด์มาร์กนะฮะเข้าไปข้างในก็เป็นล็อบบี้ปกติแล้วแขกเขามาเนี่ยเขาก็จะ
ใช่ครับ ครับ เดินมาแล้ว bell bell ก็จะนำนำไปที่
เข้า bellboy ก็จะนำไปล็อบบี้ ล็อบบี้ก็จะไป
เช็คอินตรงนู้นครับ
เช็คอินทั่วไป ที่ปกติ walk in ก็ได้
walk in ได้ครับ
อออนไลน์จองมาก็
จองในเฟซบุ๊ก โทรเข้ามาหรือว่า
ส่วนมากอันไหนเยอะกว่ากัน
เฟซบุ๊กเยอะครับ ใช่ครับ
Facebook Facebook Page ของโรงแรมอ่ะนะ
ใช่ครับ แต่ก่อนแรกๆผมตอบเองเลย
เออ จริงเหรอเอาเป็นแอดมินด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ๆก็อยากรู้ว่ามันจะเจอคำถามยังไงบ้าง
อืม อืม เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะ ไอโครงโครงสร้างต่างเนี่ย มันก็จะอิงแบบ Mediterranean Architecture
ครับ
เป็นมัสยิด เป็นโดม เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ห้องเขาก็จะเป็นห้องสวยๆ เดี๋ยวเราคงขออนุญาตพาขึ้นไปดูห้อง Deluxe ด้วย
ได้ครับ
นะครับ
เดี๋ยวขอ
อ่าเนี่ยบรรยากาศ
คีย์การ์ดที่
อ่าเดี๋ยวคีย์การ์ด
ขอคีย์การ์ดหน่อยครับ
คีย์การ์ดให้ไปยังฮะ
ขอล็อกๆก่อน
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ปกติแล้วเขาจะได้รับคีย์การ์ดแบบนี้แหละ แล้วก็จะไปที่ห้อง แต่ก่อนขึ้นห้องมันจะมีบันไดเลื่อนตรงนู้น
ครับผม
ตรงนั้นร้านอาหาร ห้องอาหาร
ตรงนั้นจะเป็นห้องอาหารดีวานจะ
ดีวาน พาไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ไป เอ่อผมจำได้ว่าในเพจของโรงแรมมีรอสเนี่ยก็จะมีพวกโปรโมชั่นกิจกรรมก่อนโควิด
ใช่ครับ
ทำการตลาดดีมากอย่างที่คุยกันนะว่าเอ้ยโรงแรมมีห้องอาหาร
ครับ
traffic คนเข้ามาใช้การทานอาหารเนี่ยมากกว่าโรงแรมอีก
ครับ ใช
เพราะว่าบางคน่เขาอาจจะไม่ได้พักบ้านอยู่ที่นี่
ใช่ครับ
แต่อาหารเนี่ยเขาก็ได้มากินแน่
แต่ก่อนก็จะมี ร้อยสองร้อย คนครับ ต่อ
ต่อวัน
ต่อต่อ ต่อ ต่อมื้อ
อ๋อ
ต่อ สมมุติบุฟเฟต์ดินเนอร์
ต่อรอบต่อรอบ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอ่ะเนี่ยพาไปดูนะฮะ ห้องอาหารดีวานรีสอร์ทอ่า นี่คุณผู้ชม อันนี้จุคนจุคน
อาหารเช้าอาหารเช้าเราก็จะอยู่ที่ที่ห้อง
จุคนได้ได้กี่คนครับ
ที่นี่จุได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ท่านครับ
ร้อยสิบท่านพร้อม ๆ กัน เต็มไหมเคยเต็มไหม
ครับ เคยครับ
เต็มแบบไม่มีที่นั่งเลยนะ
มีครับ
โอ้โห
บางทีก็ต้องต่อโต๊ะ โอ้โฮเหนื่อย
ต้องขยาย
ใช่
<laughs> เหนื่อยอยู่แล้วเหนื่อยอยู่แล้วนะฮะ
วุ่นวายนิดหนึ่ง
อันนี้เดี๋ยวยังไงเปิดอีกทีเมื่อไหร่นะฮะไลน์บุฟเฟ่
เอ่อ วันที่ สามสิบ กับ หนึ่ง นี่ครับ เป็น เป็นอาทิตย์แรก แค่ศุกร์กับเสาร์
สามสิบกันยากับหนึ่ง
คือวันที่ สามสิบ จะเป็นธีมของ Japanese International Seafood
อืม
วันเสาร์จะเป็นอิตาเลียน
เหมือนไม่เคยจัด Japanese
ยังไม่เคยเต็มรูปแบบ
ยังไม่เคยใช่ไหมฮะ
ใช่มีแค่มุม corner เล็กๆ
อ่า
ที่รอบนี้เราก็จะทำเต็มขึ้น
มีมิโซะ
มีมิโซะ มีอุด้งมี
มี อุด้งโห
ซูชิ ซาซิมิ
กระซิบหน่อยฮะเท่าไหร่ฮะ แปดเก้าเก้า พันเก้าสิบ
ไม่เกินเก้าร้อย
ไม่เกินเก้าร้อยนะ อันนี้บุฟเฟ่ต์นะกินได้ไม่อั้นเลยนะฮะอันนี้สำหรับคนที่สนใจก็เดี๋ยวติดตามดูแล้วกัน
ครับ ครับ ได้ครับ
ชั้นบนชั้นบนฮะ เดี๋ยวที่นี่ปกติโรงแรมทั่วไป จริงๆ ถ้าเป็นโรงแรมมุสลิม friendly เขาจะมีห้องละหมาดอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้โรงแรมมุสลิมแน่นอนห้องละหมาดมี
มีใหญ่กว่าที่อื่นแน่นอนฮะ
อ๋อ
เพราะที่อื่นเคยไปมาก็จะเป็นห้อง
ซอก ไม่เรียกว่าซอกอะ
เล็กๆใช่
เรียกว่าซอก ซอกละหมาด อันนี้คือเป็นห้องจริงๆ
แต่อันนี้เราก็เป็นเรื่องเป็นราวครับ
ตอนช่วงเดือนรอมฎอนที่นี่ก็จัดละหมาดตะเราะเวียห์เหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ อ่ะ เชิญฮะ
ก็จะเชิญอิหมัม
อ๋อ
แต่ละวันจะเปลี่ยนกันไปเจ็ดวันเจ็ดคนครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีทั้งนักกอลี
โซน อืม
นักฮาฟิซอะไรก็มาหมด
อ๋อ คือสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับคนที่เขาละหมาดอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ อันนี้นิดนึงฮะ ป้าย เขาเรียกเวลาละหมาด
อันนี้จะเป็นตารางละหมาดแต่ละเดือนครับ
อ่าตารางเวลาละหมาดนะครับ ก็ใครที่มาพักที่นี่เนี่ย ส่วนมากเขาจะมีแอปอยู่แล้วล่ะ แต่มาดูเช็คอีกทีหนึ่งตรงนี้ก็ได้นะครับ คือโรงโรงแรม โรงแรมที่เป็นมุสลิม friendly จริงๆ การมีห้องละหมาดที่รู้สึก รู้สึกแบบว่า เฮ้ย เขาตั้งใจทำให้มุสลิมจริงๆเนี่ยมันประทับใจ
ครับ
ผมเคยไปห้างห้างหนึ่งเป็นห้างห้างใหญ่ๆเลยนะ ห้องละหมาดเขาทำดีมากเลยนะ มุสลิมก็ไปที่นั่นเยอะเหมือนกัน อันนี้ห้องละหมาดนะครับอันนี้สำหรับ
อันนี้จะแยกชายหญิงครับ
อ๋อฮะ อันนี้สำหรับผู้ชาย อ่านละหมาดก็ข้างใน นี่เลยนะฮะคุณผู้ชม ละหมาด
สะดวกครับ
สะดวกมากนะฮะ แล้วก็ห้องละหมาดใหญ่ๆเลย แบบนี้เลยนะฮะ ของสุภาพสตรีก็เหมือนกัน จุคนได้นะประมาณสักสามสามสิบคนนะสามสี่ซอฟ
สามสิบสี่สิบใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูห้องพักกันคุณผู้ชม พาขึ้นไปดูห้องพักกันเลย
เชิญครับ
เชิญครับ อันนี้ห้องอะไรฮะ
อันนี้จะเป็นห้อง deluxe นะครับ
อ๋อ ครับ
deluxe จะเป็นตอนนี้จะมี Superior Superior City View Deluxe แล้วก็สวีท
ข้อแตกต่างมันต่างกันยังไงฮะ
จากเอ่อถ้าสมมติจะเป็น Superior นะครับกับ Deluxe ก็จะแตกต่างที่
อืม
interior ข้างในก็จะ
อืมการตกแต่งภายใน
ตกแต่งภายในจะดูดีกว่าแล้วก็
ครับ
ห้องอาบน้ำก็จะมีอ่างแช่น้ำ
อ๋อ มีอ่างอาบน้ำ bathtub
bathtub ด้วยแล้วก็มี
bathtub ให้
amenity ที่มันเยอะขึ้นนะครับ
อืม ครับ ปกติแล้วแขกที่จะมาพักเขาก็จะมีสองแบบเตียง
เตียงเตียงเดี่ยวกับเตียงคู่ใช่ครับ
เดียว นี่ทั่วไปนะครับ
แล้วก็สามารถเสริมเตียงได้ด้วย
เห็นจะมีทุกห้องเนี่ยจะมีกิบลัต direction
กิบลัตใช่ครับ ก็จะเป็นลูกศรบอกทิศในการละหมาด
อืมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ก็เป็นห้อง คุณผู้ชมจะเห็นว่าสไตล์การตกแต่งเนี่ยคือเหมือนเต็นท์อาหรับ
ครับ
มีเต็นท์ มีเต็นท์ให้อยู่นะฮะ
เหมือนกระโจมเลยนะ
สวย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 มากนะฮะ อันนี้ Deluxe หรือ Deluxe ฮะ ถ้า Deluxe นี่แอบอ่านจากฝรั่งเศส
ใช่ครับอ่านได้ทั้งสองแบบ
อ่านได้สอง เชิญนะอ่านี่ไปดูห้องน้ำห้องน้ำนิดนึง ห้องน้ำจะได้เห็น นี่นะครับ ห้องน้ำก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่มีห้องสะดวกสบายพอสมควรอยู่ในกลางเมืองนะใกล้ๆกับแหล่งที่มันเดี๋ยวรถไฟฟ้าเสร็จเนี่ยก็น่าจะคึกคักมากขึ้นกว่าเดิมไปดูอีกห้องหนึ่งครับเชิญครับ
ครับ เชิญครับ
อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง
อันนี้ใช่ครับ อันนี้จะเป็นชื่อว่า
ครับ
Superior City View
อืมก็จะเห็นเห็นเห็น
เห็นมุมของ
ศูนย์กลาง
ใช่ครับ
นะฮะโรงพยาบาลแพทย์ปัญญาแล้วก็ถนนรามคำแหงทั้งเส้นทุกห้องนี้มันมีเขาเรียกว่าอะไร safe box อะฮะ
Safe Box ครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้เก็บของที่มีมูลค่า
ตู้เซฟ อืม อืมเมื่อสักครู่ที่ห้อง Deluxe ที่เราขึ้นไปเขาจะมีตอนเช้าอะไรฮะ
ครับ
fruit
จะมี Fruit Basket ไว้ Welcome นะครับ ทุกวันแล้วก็ตอนที่เอ่อแม่บ้านมาทำห้องเนี่ย
อ๋อ
ก็จะดูว่าสมุดทั้งหมดก็จะมาเติมให้
อ๋ออันนี้คือความพิเศษแต่ละที่คือบางคนอาจจะไม่ได้ใช้แต่สำหรับคนที่เขาใช้เนี่ยมันได้ประโยชน์จริงๆ
ครับ ใช่ครับ
นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศทั่วไป
ก็จะเป็นความประทับใจที่ลูกค้าก็จะได้ได้รับจากตรงนั้นด้วย
อ๋อใช่ใช่ ใช่นะครับจุดนี้เป็นจุดที่ให้บริการพื้นฐานของทางโรงแรมทั่วไป
ใช่ครับแล้วก็เป็นหนึ่งในมาตรการการวัดดาวของโรงแรมด้วยครับ
เป็น อืม มีฟิตเนส
ก็มีฟิตเนสบริการให้ลูกค้า
อืม อืม
ตั้งแต่หกโมงถึงสี่ทุ่ม
ครับ
ทุกวันครับ
อืมซึ่งลูกค้าที่พักก็ใช้ได้
ใช้ได้แล้วก็
หรือลูกค้าที่เป็น member
เป็น member ใช่ครับ
อืมครับก็เป็นห้องฟิตเนสพื้นฐานมาตรฐานทั่วไปมีลู่วิ่งนะฮะ
มีจักรยาน
มีจักรยานนะฮะมีดัมเบลมีอะไรพวกนี้นะครับใครดูแลสุขภาพนี่ก็มาโรงแรมนี้ก็มามาฟิตเนสตรงนี้ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราพาไปดูตรงอื่นต่อฮะห้อง
มีดัมเบล
Grand มีรอส Grand Ballroom นะครับของโรงแรมมีรอสอันนี้ห้องใหญ่สุดของโรงแรม
ใช่ครับ จริงๆที่จะเราจะเข้าไปดูมันจะเขาเรียกว่ามีรอสหนึ่ง
อ่า
เพราะว่าถ้า grand เลยเนี่ย
ครับ
คือเราจะมี partition เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้ชมกัน
อ๋ออาจจะเข้าไปดูเลยกันฮะอ่านี่นะฮะขออนุญาตนะครับเปิดให้ดูอ่านี่คุณผู้ชมอันนี้คือห้องที่เขาจัดไว้สำหรับรับสัมมนา
ตอนนี้ ใช่ครับ
นะฮะแบบ classroom อยู่แล้วนะฮะอ่าเชิญเชิญนี่ฮะอันนี้
คืออย่างตอนนี้เราเราจะมีงานอบรมสัมมนาประมาณ
ครับ
สาม วัน
อ๋อ
ของหน่วยงานสบตนะครับจากภาคใต้
อืม ครับจริงๆปกติห้องนี้เนี่ยก็จะจะใหญ่กว่านี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะตอนนี้จะมี partition
ก็คุณผู้ชมดูดูฝั่งนู้นนะอันนี้
กั้น
partition มันกั้นอยู่นะ
จริงๆอีกห้องหนึ่งก็จะขนาดเท่ากันนะฮะ
ครึ่งครึ่ง
ครับ
จุคนได้ประมาณกี่คนนะที่นี่
สี่ถึงห้าร้อยคน
ห้าร้อยคน
ครับ
จัดแบบไหนห้าร้อยคน
ก็เป็น round table เป็นโต๊ะกลมครับ
คือโต๊ะโต๊ะกลม
ใช่ครับ
นั่งห้าร้อยคนงานแต่งงานงานอีเวนต์งานบรรยาย
ใช่ ถ้าค็อกเทล ถ้างานค็อกเทลจะได้ประมาณแปดร้อย
ก็คือเป็นโต๊ะเล็ก
โต๊ะเล็กยืนยืนใช่ครับ
ยืนทาน ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศห้องที่ใหญ่ที่สุดนะนี่รับรองรับงานน่าจะอย่างที่บอกฮะสำนักนายกรัฐมนตรีเลี้ยงราศีอดใช่ไหมฮะแล้วก็งานฮาฟิซอัลกุรอาน
ใช่ครับ ฮาฟิส ครับ
อันนั้นจัดเต็ม
โอ้นั้นเต็มเหนียว
สองสองสัปดาห์ได้ไหมฮะ
เกือบๆครับ
เกือบเกือบสองสัปดาห์นะครับ อันนี้เป็นโรงแรมโรงแรมหนึ่ง ขอบคุณมากครับที่พาเราเยี่ยมชมโรงแรมอันมีรอสทั้งหมดนะครับสำหรับใครที่ติดตามรับชมรายการอยู่อยากจะมาพักอันมีรอสมีโปรโมชั่นอะไรสำหรับคนที่ตามรายการ
ยินดีครับ
Business First ฮะ
ตอนนี้ถ้าติดต่อมาใน Facebook นะครับ
ครับผม
บอกว่ามาจากทางรายการก็เรามีส่วนลดให้
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สิบเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชม
ใช่ครับทั้งห้องพักแล้วก็ห้องอาหารครับ
โอ้โหนี่ถ้าเอาอะไรนะฮะจดไว้เลยแล้วกันครับยิ้มเลยฮะตากล้องยิ้มเลย สิบเปอร์เซ็นต์ จะมาใช้บริการขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับได้รับ
ครับ อินชาอัลลอฮ์ครับ
รับแขกบ้านแขกเมืองนะฮะแล้วก็ได้
อินชาอัลลอฮ์
ได้มีโอกาสในการทำธุรกิจดูแลเหนื่อยนะฮะดูแลเหนื่อย
ครับ นิดนึงนิดนึงแต่ว่ามีความสุขครับผม
ครับผม หมดหมดเวลาแล้วครับกับรายการ Business First นะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการสามารถดูรายการธุรกิจดีๆผ่านทางรายการนี้ได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณโรงแรมอามีรอสนะครับจากลากันด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ญะซากัลลอฮ์ครับขอบคุณครับ
ครับ